สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ สำหรับที่อยู่ตรงหน้าท่านเนี่ยคือ ข้าวปลูกนะครับ พันธุ์ข้าวปลูกที่ผมจะ หว่านในรุ่นต่อไปก็คือเป็นสายพันธุ์ 5451 ในคลิปเนี้ยผมจะมาให้แนวทางความรู้นะครับว่าข้าวเนี่ยเราเก็บไว้กี่วันนะครับ ถึงจะงอก เก็บไว้ ได้นานเท่าไหร่ นะครับ และที่สำคัญวิธีการเก็บข้าวปลูกเก็บแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามา เล่าให้ฟังเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ เริ่มจาก เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับเนี่ยลักษณะนะครับผ้าใบนี้นะครับก็จะคลุมเพื่อป้องกันความชื้น ไม่ให้ถูกความชื้นนะครับ จากน้ำฝน หรือน้ำค้างนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับก็จะ คลุมด้วยนะครับ มุ้งเขียวผ้ามุ้งเขียวอาจจะกันหนูนะครับกันไก่จิกต่างๆ อย่างเงี้ย แล้วก็นี่เลยครับก็เป็นข้าวปลูกอยู่ด้านในนะครับ ก็แห้งสนิท ไม่มีความชื้นนะครับ หลักการที่เราจะเก็บข้าวปลูกนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องเกษตรกรต้องการที่จะเก็บข้าวปลูกของตัวเองไว้นะ เราจะทำแบบไหนบ้างนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวเก็บเกี่ยวเสร็จปั๊บนะครับ เราต้องเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกที่เราเกี่ยวสดๆเนี้ย มาตากแดดนะครับอย่างต่ำนะครับ ต้องมี2แดดนะครับ แต่จะให้ดีนะผมจะแนะนำ3แดดนะครับ3แดดก็คือให้โดนแดดประมาณ3วัน ให้แห้งสนิทเลยนะครับ ให้เป็นเวลาเราเก็บเนี่ย มันจะเป็นละอองเป็นฝุ่นเลยนั่นแหละนะครับ ใช้ได้แล้ว อันนี้คือ วิธีการเก็บข้าวปลูก พอมันแห้งเสร็จนะครับ เราก็กรอกใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ เอามาใส่บรรจุภัณฑ์ใส่กระสอบปุ๋ย แล้วก็เอามาไว้ในที่ ไม่มีความชื้นนะครับ แบบเนี้ยอย่างที่ผมไว้เนี่ยครับเพราะว่าอย่างเพิงที่ผมไว้เนี่ยเนาะ ถ้าฝนตกเนี่ยมันสาดแน่นอนนะครับ ผมก็ต้องเอาผ้าใบมาคลุมไว้ แต่ถ้า พี่น้องเกษตรกรมียุ้งหรือว่ามีห้องที่ว่ามันมิดชิดกว่านี้ก็อาจจะไม่ต้องคลุมด้วยผ้าใบแบบผมนะครับ อาจจะ เอาข้าวปลูกไว้ธรรมดาเลยนะครับ เลี้ยงไว้ธรรมดาใช้ได้นะครับ แล้วกี่วันล่ะ เราถึงจะ เอาไป ปลูกได้นะครับ ก็นับนะครับตั้งแต่วันที่เราตากแห้งสนิทเลย 20 วันนะครับ พอเราตากได้3แดดปั๊บเนี่ยเราใส่กระสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นับไปอีก 20 วัน พอ 20 วันเนี่ยข้าวเนี่ยจะงอกเลยนะครับ จะงอกจะสามารถใช้ทำพันธุ์ได้เลย และสามารถนะครับเก็บได้นานถ้าไม่โดนความชื้นนะ เก็บได้นานถึง 6 เดือน นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ตั้งแต่ 20 วันถึง 6 เดือน ถ้าเลย 6 เดือนจะเกิดอะไรขึ้น หน่อข้าวนะครับ จะไม่ค่อยงอกแล้วมันก็ยังงอกอยู่ แต่จากแทนที่มันจะงอก 100% อย่างเงี้ย มันก็จะเหลือแค่ 30% 40% เท่านั้นเอง นะครับคือเรียกภาษาชาวบ้านก็คือหน่อไม่แรงแล้ว นะครับก็พยายาม ใช้พันธุ์ข้าวปลูกนี่แหละที่เวลาเราไปเลือกซื้อข้าวปลูกกันตามร้านนะครับตามอะไรเงี้ยพันถุงเนี่ยที่ว่าบางร้านเขาก็วัดดวงนะเอาข้าวปลูกเก่ามาขายให้เราแต่เขาก็รับประกันนะครับถ้าไปเจอร้านที่รับประกันก็จะดีแต่ถ้าไปเจอที่ร้านที่เขาไม่รับประกันไม่รับผิดชอบเนี่ยก็เสียหาย เพราะว่าถ้าเราไปซื้อตามร้านเนี่ยถ้ามันไม่มี ที่ระบุที่มาที่ไปชัดเจนนะครับที่ตามปกติแล้วนะผมก็ไม่ได้ซื้อพันถุงไว้นะรุ่นนี้มันจะมีเอกสารนะครับติดมาบริเวณปากนะครับปากกระสอบประมาณนี้มันจะเป็นใบสีขาวๆเขาจะเขียนว่า วันเก็บพันธุ์วันที่เท่าไหร่นะครับทดสอบความงอกวันที่เท่าไหร่ไอ้ทดสอบความงอกนั่นแหละ คือกำหนด ที่เราจะเริ่มหว่านได้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะมันจะมีที่มาชัดเจนแต่ถ้ามันเป็นข้าวพวก ที่ทุกคนเคยเจอนะเบอร์20 5451เคยเจอไหมครับซื้อไปแล้วเนี่ย ไม่ค่อยงอกบางท่านก็อาจจะโทษว่าข้าวเบอร์20เนี่ย มันเปลือกมันบางนะครับมันไม่ค่อยงอกจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะงอกดีนะ แต่ มันอาจจะค้างสต็อกนะครับเราอาจจะไปได้ข้าวเก่าอะไรอย่างเงี้ยและมันไม่มีเอกสารกำกับไว้เพราะว่าข้าวอย่างข้าวเบอร์ข้าวจัดมินอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่มีนะครับไม่สามารถลงทะเบียนขึ้นทะเบียนได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะระบุได้เวลาเราไปซื้อพวกข้าวจัดมินเนี่ยเราจะได้กระสอบขาวๆมา ถ้าเป็น5451ก็จะเป็นกระสอบตาไก่นะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับเรื่องการเก็บสายพันธุ์ข้าวปลูกเพราะปัจจุบันนะครับข้าวปลูก ราคาค่อนข้างที่จะ ถูกลงมาก ไม่ใช่ข้าวปลูกนะครับข้าวที่เราไปขายเนี่ยโอเคนะครับสวัสดีครับ